ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการสร้างสรรค์สังคม ส่งเสริมการขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างมีความสุข ทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความรักและความชอบ มีความสุขที่ได้ขี่ ทุกครั้งที่บิดคันเร่ง ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ใช่ถนนเป็นที่ประลองความเร็ว เพราะอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุต่อตัวเองและผู้อื่นได้ ทุกคนต้องช่วยกันในการสร้างสรรค์สังคมคนขี่มอเตอร์ไซค์ให้มีสำนึกในความปลอดภัย อาจห้ามไม่ได้ 100%แต่ถ้าทุกคนช่วยกันลดความเร็วบนถนนลง ผมเชื่อครับว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุลดลงอย่างแน่นอน นอกจากความสุขที่ได้จากการขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว ความสุขที่บ้านมีความสำคัญมากที่สุด ให้คิดทุกครั้งที่ใช้ความเร็ว ว่าขณะนี้ทุกคนที่บ้านรอท่านอยู่ครับ
เร่งชีวิตให้เร้าใจ
Yamaha Rave Your Heart.
ผมรักการขี่มอเตอร์ไซค์สำหรับผม ความเร็วคือความสุข และผมก็รักที่จะแบ่งปันกับทุกคน จากไม่กี่คนจนถึงล้านกว่าคน
จากภาพข่าวนะครับ จะเห็นว่าแก๊งวัยรุ่นเนี่ยรวมตัวกันแข่งบนท้องถนนอีกแล้วครับ
แต่บางครั้งสิ่งที่ผมได้กลับมาไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากเห็น ไม่ได้ขอให้เลิก แค่ทำมันด้วยความรับผิดชอบ ทำในสิ่งที่สังคมยอมรับ และมองเราเป็นฮีโร่ สุภาพบุรุษบนท้องถนนต้องรับผิดชอบ ถ้าอยากสนุกและปลอดภัยต้องขี่ในสนามเท่านั้น ผมน้าแมนไทยเรซซิ่ง ผมเลือก Yamaha R-Series
เพราะความสุขเร่งชีวิตให้เร้าใจ
Yamaha Rave Your Heart.